ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอารียา อิสลามกับการช่วยเหลือ ผู้ศรัทธาต้องไม่ละเลยต่อหน้าที่ที่ตนเองจะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่น เสมือนที่ตนเองได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น เมื่อมนุษย์ทุกคนได้รับความช่วยเหลือ ดังนั้น มนุษย์ทุกคนก็ต้องให้ความช่วยเหลือคนอื่นเช่นกัน นี่คือวงจรแห่งการรับและการให้ความช่วยเหลือ แน่นอน เมื่อเป็นผู้ให้แล้วก็จะได้รับต่ออีกเช่นกัน ดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ ความว่า บุคคลใดให้ความช่วยเหลืออย่างดี เขามีสิทธิ์ได้รับส่วนดีจากความช่วยเหลือนั้น
สถาบันได้เกิดขึ้นมาจนถึงวันนี้ย้อนกลับไปก็คือ 15 ปี ผมเปิดสอนแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่ผมเองไม่มี car care ของผมครับ เอาแล้วคุณอนันต์สอนทำไม ผมเปิดสอนที่ผมไม่มีห้องเรียนเหมือนปัจจุบันที่ผมทุกคนได้มานั่งเรียนด้วยกันครับ และผมเปิดสอนที่ไม่มี คนที่เข้ามาช่วยอะไรของผมมากมายสมัยก่อน แต่ที่ผมทำเพราะว่า ผมเป็นนักขาย นั่นคือวันที่ผมเริ่มต้นเปิดคลาสสอนขึ้นมาปี 2550 เดือนตุลาคม จนมาถึงวันนี้ 200 กว่ารุ่น นั่นแหละครับ ก็เลยแค่จะแบ่งปันตรงนี้ครับว่า วันนี้ถ้าเกิดท่านกำลังมองหาอาชีพ ผมแค่เติมเต็มให้กับท่านได้หนึ่งอาชีพก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาด แต่มันยิ่งใหญ่มากๆ มันแตกเป็น segment เป็น factor เล็ก ๆ ออกไปมากมายครับ เพราะนั้นนั่นคือจาก งานซ่อมบำรุงมาเป็นงานขาย มาเป็นผู้ผลิตมาเป็นผู้จัดจำหน่าย แล้วมาเป็นสถาบันสอนในสถาบันดาลีอะคาเดมี่ ก็คือ แฟรนไชส์ system ที่ชื่อว่า A Class Premium Car Detailing Spa and Wash เป็นธุรกิจ car care ที่ผ่านเวลามา 20 กว่าปี ตัวผมและทีมงานอยู่เบื้องหลังของธุรกิจแฟรนไชส์แบรนด์อื่น ๆ มานาน และผมเองได้รับโอกาสที่ได้รับการอนุมัติ รับรองจากกระทรวงพาณิชย์ ก็คือกรมทะเบียนการค้า DBD จนมาถึงวันนี้กลายเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ณ ปัจจุบันนี้ร่วมเกือบ 10 สาขาแล้ว แค่เริ่มต้นมา 2 เดือน โดยที่ธุรกิจแฟรนไชส์ A Class Premium ผมมีเป้าหมายจะต้องเกิดขึ้นทุกๆอำเภอในประเทศไทยครับ และอินชาอัลลอฮ์เกิดขึ้นทุกๆตำบลในประเทศไทย ทำไมผมคิดอย่างนี้ เพราะผมเชื่อว่าวันนี้ ยังมีพี่น้องเรา ยังมีท่านผู้ชมที่ดูอยู่ อยากจะทำกิจการเล็กๆ ที่ลงทุนไม่เยอะ ความเสี่ยงน้อยนิด และประสบความสำเร็จได้โดยที่มีที่ปรึกษา มีคู่มือ มี manual มีทีมงานคอยดูแล มีระบบเข้ามาช่วย นั่นก็คือโครงการของผมที่แบ่งปันสูตรของความสำเร็จที่เป็นระบบแฟรนไชส์ล้างรถชื่อว่า A Class Premium ให้กับทุกคนที่สนใจ ซึ่งโครงการตัวนี้จะเกิดขึ้นได้ แน่นอนนะครับอินชาอัลลอฮ์คือทุกๆตำบลประเทศไทยมีทั้งหมด นะครับ878 อำเภอ ประเทศไทยมีทั้งหมด 7,300 กว่าตำบล 1 ตำบลมีถึง 10 กว่าหมู่บ้าน แค่ 1 หมู่บ้านมีประมาณ 500 ครัวเรือน แค่ 1 ครัวเรือนมีรถยนต์ประมาณไม่น้อยกว่า 2 คันจริงไหมครับท่านผู้ชม นะครับนั่นก็คือธุรกิจหลักของผมเกี่ยวกับธุรกิจดูแลรถยนต์ และก็ยังมีธุรกิจณวันนี้ ผมเองก็ทำมานาน ก็คือในเรื่องของ บริการทำความสะอาด นอกสถานที่ดูแลเรื่องของอาคารสถานที่ที่เรียกกันว่า cleaning service ธุรกิจทำความสะอาดครับ ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาผมเชื่อแล้วก็ขอดุอาว่าอาชีพนี้ยังอยู่กับพวกเราตลอดไป และก็เป็นอาชีพที่สะอาดบริสุทธิ์และก็ช่วยเหลือคนได้อีกมากมาย เพราะนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม นะครับขอให้เรากล้าที่จะลุกขึ้น ขอให้เรามองไปที่คนสำเร็จ ขอให้เรามองสูตรของความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของความสุขด้วย ซึ่งหลายคนในสังคมวันนี้อาจจะเห็นความสำเร็จ แต่แท้จริงแล้วถ้าเรามองลึกๆเข้าไปเขาอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ แต่วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้เราได้รับก็คือความสำเร็จและความสุข นะครับทั้งดุนยาและอาคีเราะห์หรือทั้งโลกนี้และโลกหน้าครับ
ความสุขที่เกิดขึ้นจากการให้ความช่วยเหลือต่อกันและกันนั้น สร้างประโยชน์และความสุขให้แก่ทุกๆฝ่าย ทั้งผู้ให้ ผู้รับ หรือแม้ผู้ที่ได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ แต่ก็ย่อมมีความสุขเมื่อได้เห็นผู้อื่นให้ความช่วยเหลือต่อกัน อิสลามได้กำชับบรรดาผู้ศรัทธาต้องให้ความสำคัญต่อการให้ความช่วยเหลือต่อกัน เพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง แก่ผู้อื่น และให้แก่ผู้คนในสังคม
สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันต่อเนื่องจากโครงการธุรกิจแฟรนไชส์ที่ผมมีนักลงทุนเป็นพันกว่าสาขาในประเทศไทย สิ่งที่ผมต้องการและจะบอกท่านผู้ชมที่ดูอยู่ครับว่าวันนี้ในองค์ประกอบของธุรกิจ สิ่งที่สำคัญยิ่งคือต้องมีทีมหรือบุคลากร เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีโครงการขึ้นมาอีกหนึ่งโครงการครับท่านผู้ชมท่านฟังให้ดีนะฮะ วันนี้ท่านมีลูกหลาน ที่ไม่ชอบเรียนหนังสือ ท่านมีลูกหลาน ที่ยังไม่มีโอกาสเป็นเถ้าแก่ แต่ท่านมีลูกหลานที่ เริ่มวัยคิดเป็นก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไป เพศหญิงเพศชาย อยู่จังหวัดไหนก็ได้ในประเทศไทย วุฒิการศึกษานะครับไม่จำกัดวุฒิฟังให้ดีนะฮะ ผมมีโครงการเรียกว่าโครงการนักเรียนคาแคร์มาตรฐาน ผมต้องการทั้งหมด 10,000 คน โดยที่วันนี้ที่ผมเปิดสอนอยู่ในช็อปของผมเป็นรุ่นที่2แล้วครับ สิ่งที่ผมต้องการคือน้องๆลูกหลานหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างจังหวัด คนที่โอกาสน้อยได้เรียนน้อยหรือแม้กระทั่งคนจบปริญญาตรีจบปริญญาโท หลักสูตรนี้เรียนแค่3เดือน หลังจากจบหลักสูตรนะครับบรรจุเข้าเป็นพนักงานมาตรฐาน นะครับซึ่งเด็กที่มาเรียนที่นี่ผมจะแบ่ง part ออกเป็น2กลุ่ม ก็คือกลุ่มนักเรียนทุน ก็คือเรียนฟรีทุกอย่างเลยระหว่างเรียนมีเบี้ยเลี้ยงวันละ100บาทครับ เรียนแค่3เดือนจบแล้วจะมีรายได้วันละ461บาท เมื่อผ่านการทดลองงานเขาจะถูกบรรจุในเงินเดือน 12,000 กว่าบาทที่ไม่รวมค่า incentive ยังไม่รวมค่า incentive ส่วนคนที่สนใจมีลูกหลานอยากจะมาเรียนกับหลักสูตร3เดือนเรียกว่าหลักสูตร600ชั่วโมง มีทั้งทฤษฎีมีทั้งปฏิบัติ เจ้าของกิจการหลายคนก็คือส่งคนเข้ามาตรงนี้มีค่าลงทุนมีการจ่ายค่าหลักสูตรนิดหน่อยครับ เพียงแต่ว่าท่านเรียนแล้วไม่ต้องมีข้อผูกพันอะไรไม่ต้องใช้ทุนนะครับส่วนนักเรียนทุนอยู่ด้วยกัน2ปีขั้นต่ำนะครับแต่ผมก็ต้องการส่งเสริมว่าเมื่อเขาผ่านโครงการนี้ เขาเป็นพนักงานที่ดีคนหนึ่ง เขามีรายได้ เขามีประสบการณ์เขามีความรู้เป้าหมายสูงสุดของนักเรียนกลุ่มนี้ผมต้องการให้เขาเป็นเจ้าของกิจการครับการที่เขาอยู่กับผมเนี่ยเขาได้เรียนรู้เรื่อง marketing เขาได้เรียนรู้เรื่องของการ management เขาได้เรียนรู้เรื่องของการทำการตลาดต่างๆเพราะนั้นนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกครับนี่คือโครงการที่ผมทำและก็อยากให้คนที่ดูรายการนี้อยู่ช่วยบอกต่อด้วย เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือโครงการอีกหนึ่งโครงการที่ผมทำเรียกว่าการช่วยเหลือสังคม และก็การส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ คนที่จบแล้วไม่ต้องกลัวมีงานทำแน่นอนผมการันตีตรงนี้ครับ ตัวที่สำคัญวันนี้นะครับสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมครับ ผมรักงานบริการและผมมีความรู้ ผมมี machine ผมมี material ผมมี accessory ผมมี chemical แล้วก็ผมมีคนมีทีมของผมอยู่ระดับหนึ่งในลูกน้องของผม แต่ผมยังไม่พอกับ key man ที่สำคัญมาร่วมกับโครงการ CSR กับผม นั่นก็คือ ให้บริการทำความสะอาด วัด มัสยิด โรงเรียนศาสนา โดยที่ออกไปทำความสะอาด ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการเก็บ ไม่มีการเรียก เรื่องของเงินทองทั้งสิ้นครับ ผมลงทุนให้ในเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์เคมีภัณฑ์ผมลงทุนให้ในเรื่องของความรู้โน้ตฮาวประสบการณ์ เพียงแต่ว่าผมต้องการท่านที่จิตอาสาเหมือนกันและไปด้วยกันกับผม มาร่วมโครงการนี้กับผมครับ สิ่งที่เป็นค่าตอบแทนขอให้เรามองบวกท่านไม่ต้องกังวลครับ เชื่อเถอะ พระเจ้าตอบแทนท่านแน่นอนพระเจ้าตอบแทนพวกเราแน่นอนเพราะโครงการ CNR ตัวนี้นะครับผมมีตั้งแต่เครื่อง High Pressure Pump เครื่องทำความสะอาดอาคารพื้นผิวคอนกรีตฝาผนัง ผมมีเครื่องมืออุปกรณ์ในเรื่องของ Carpet Cleaner เครื่องซักเบาะซักพรม มีเครื่องฆ่าเชื้อ steam ไอน้ำมีเครื่องฆ่าเชื้อโรคเครื่องอบโอโซน มีผลิตภัณฑ์น้ำยาที่ได้มาตรฐานในการทำความสะอาด ตัวอาคารพื้นผิวต่างๆยิ่งวันนี้ครับโรคระบาดโควิด -19 ซึ่งพี่น้องพวกเราคนไทย พี่น้องพวกเราชาวไทยนะครับวันนี้ ต้องร่วมมือกัน ช่วยกันอย่างมีสติ อยู่บนความกลัวแต่ไม่ได้ว่า ขาดสติ อยู่บนความไม่ประมาท ที่ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญวันนี้ครับเรายังมีวัดเรายังมีมัสยิด เรายังมีโรงเรียนเรายังมีพื้นที่สาธารณะ ที่พี่น้องประชาชนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาช่วยกันณวันนี้ ผมก็แค่อยากจะเชิญชวนครับว่า เราเป็นส่วนหนึ่ง ที่สร้างความสุขต่อประเทศชาติต่อสังคมได้ โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยการใช้เงินหรือถ้ามีเงินก็เอาเงินมา ถ้ามีแรงก็เอาแรงมามีใจก็เอาใจมานะครับผมพอมีความรู้ผมมีเครื่องมืออุปกรณ์ นี่ก็คือส่วนที่ผมที่มารวมกันครับก็ วันนี้เรื่องของการดูแลความสะอาด และสำคัญยิ่งครับวันนี้ที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมครับว่าการที่เราเดินไปข้างหน้านั้น เป้าหมายสูงสุดของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผมหรือท่าน ไม่ว่าจะเป็นเถ้าแก่ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นพนักงานอิสระ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง เป้าหมายเดียวกันท่านรู้ไหมครับคืออะไร happiness ความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ นะครับในส่วนผมวันนี้นะครับโอกาสหน้ามีโอกาสได้ sharing แบ่งปัน แล้วก็ มีอะไรที่จะสอบถามมีเบอร์ของผมขึ้นอยู่ข้างล่าง นะครับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณมากๆครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
سبحانك.